สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาหาหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อันนี้คือตอนกลับนะคะ สะพานบันไดเลื่อนตรงนี้ก็คือ จะเชื่อมลงมาถึงบริเวณโรงพยาบาลนะคะ เป็นสะพานทางเชื่อมเป็นทางเดินสกายวอล์กนะคะ ของโรงพยาบาล เนี่ยค่ะ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนมา นี่นะคะ เดินไปค่ะ ให้ชมโรงพยาบาลอีกรอบนะคะ แล้วเราก็เดินไปค่ะ นี่นะคะ ก็เดินสบายๆค่ะ ชมวิวไปด้วยนะคะ ข้างล่างรถก็วิ่งกันไปนะคะ นี่นะคะ เดินสบายๆค่ะ ไม่ร้อนนะคะ อันนี้ทำเสร็จมาไม่นานนะคะ ก็อำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาใช้บริการของโรงพยาบาลนะคะ ให้ดูด้านล่างนะคะ นี่คือที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ รถก็จะไม่มีค่ะ ถ้าเป็นประมาณห้าโมงเย็นตรงนี้นี่แบบแน่นเลยนะคะ อ่ะ เราก็เดินต่อไปค่ะ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนอีกรอบนะคะ สูงมากนะคะ มองลงไปข้างล่างนี่สูงมากค่ะ อ่า แล้วก็เดินไปค่ะ เดินอยู่คนเดียวนะคะ เดินไปค่ะ แล้วเราก็ลงลงบันไดเลื่อนนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ ข้างล่างรถก็วิ่งกัน ก็ช่วงนี้รถก็ไม่เยอะค่ะ เดินไปนะคะ ตรงนี้จะเป็น เอ่อ ถ้าใครจะไปสายสีชมพูนะคะ ก็มาต่อรถตรงนี้ ต่อรถไฟตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สายสีชมพูตรงไป สายสีแดงก็มาตรงนี้นะคะ ของเราไปสายสีแดงค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน